สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้จะมาอธิบายการทำงานของ Timer ในโหมดศูนย์นะครับว่ามันทำงานอย่างไรนะ ขอเกริ่นก่อนนะครับ ในโหมดศูนย์นี้ก็ทำงานคล้ายๆกับโหมดหนึ่งนะครับในคลิปที่เจ็ดนะครับ ถ้าใครไม่ทราบว่าโหมดหนึ่งทำงานยังไงก็ให้แนะนำไปดูคลิปที่เจ็ดนะครับ แต่มันต่างกันตรงที่ Timer โหมดศูนย์จะใช้ สิบสาม บิตนะครับ แต่ Timer โหมดหนึ่งจะใช้ สิบหก บิตเลยนะครับ Register ที แอล นะครับจะใช้ ห้า บิตนะครับ ก็คือ ดี ศูนย์ ตรงนี้นะครับ ตรงปลายปากกาชี้ ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม และ ดี สี่ นะครับ ส่วน สาม บิตที่เหลือนี้ไม่ใช้งานครับ มันจะมันจะเป็นอะไรก็ได้ แต่มันไม่สำคัญเพราะมันไม่ได้ใช้งานนะครับใช้แค่ ห้า บิตล่างนะครับ ส่วน ที เอช Register Timer อันดับสูงนะครับ ก็จะใช้ทั้ง แปด บิตเลยนะครับ ก็คือทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของทฤษฎีก่อนเลยครับ ทฤษฎีของ Timer โหมดศูนย์ก็อย่างที่เกริ่นไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือใช้ Register สิบสาม บิตนะครับ ก็คือ ที เอช กับ ที แอล ที แอล นี้ก็เป็น Register Timer อันดับต่ำนะครับ ที เอช ก็เป็น Register Timer อันดับสูงนะครับ แล้วบิตที่ใช้ของ ที แอล ก็อย่างที่บอกไปก็คือใช้แค่ ดี ศูนย์ ถึง ดี สี่ นะครับ ส่วน ดี ห้า ดี หก ดี เจ็ด นี้ไม่ใช้งานครับ จะเป็นอะไรก็ได้นะ มันจะเป็น ศูนย์ หรือ หนึ่ง ก็ได้ตามค่าของมันเลย แต่มันไม่ได้ใช้งานไม่มีผลอะไรต่อการนับของ Timer นะครับ แล้วก็ Timer ที เอช ก็จะใช้ แปด บิตเลยครับ ก็คือ ดี แปด ถึง ดี สิบห้า ก็เป็น แปด ตัว Register ทั้งหมดที่ใช้งานก็มี สิบสาม ตัวนะครับ คือ ดี ศูนย์ ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม ดี สี่ แล้วก็ ดี แปด ดี เก้า ดี สิบ ดี สิบเอ็ด ดี สิบสอง ดี สิบสาม ดี สิบสี่ ดี สิบห้า นะครับ รวมทั้งหมดก็เป็น สาม บิตในโหมดศูนย์ครับ ใน Timer โหมดศูนย์ แล้วก็ค่าสูงสุดที่นับได้ของ Timer ในโหมดศูนย์นี้ก็ หนึ่ง เอฟ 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 นะครับ ค่าสูงสุดที่มันนับได้ ต่อไปก็จะไปดูในส่วนของการอธิบายการทำงานของ Timer โหมดศูนย์นะครับ ว่าทำงานอย่างไร นี่ก็มาอยู่ในหน้าของอธิบายการทำงานของ Timer โหมดศูนย์นะครับ ว่าทำงานอย่างไรนะ อันนี้เราเพิ่งเปิดเครื่องมานะครับ เราเราทำการกดเริ่มนะตรงนี้ ตรงนี้ปุ่มเริ่มนะ เดี๋ยวผมขออธิบายในส่วนของว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ว่าตำแหน่งตรงไหนเป็นอะไรบ้างนะครับหากใครเคยดูคลิปที่เจ็ดมาแล้วก็คือคลิปอธิบายการทำงานของ Timer โหมดหนึ่งนะครับ ก็เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกับคลิปที่เจ็ดหากใครไม่ได้ได้ดูคลิปที่เจ็ดมานะครับ ก็เดี๋ยวผมขอเกริ่นก่อนชั่วคราวนะครับ ก็คือ ที แอล เป็น Register Timer อันดับต่ำนะครับ ที เอช Register Timer อันดับสูงนะครับ แต่ ที แอล จะใช้ Register แค่ ห้า บิตนะครับ ก็คือ ห้า บิตล่าง ที เอช ใช้ Register ทั้ง แปด บิตเลยนะครับ ต่อมาก็เป็น ที เอฟ ในรูปนะครับ ที เอฟ ก็เป็น Timer Overflow นะครับ ก็คือเป็นค่าเกินของการนับของพวก Timer ที เอช กับ ที แอล รวมกันนะครับ ถ้ามันนับเกินมา มันก็จะเก็บตัวทดไว้ใน ที เอฟ ที เอฟ ก็จะกลายเป็น หนึ่ง มันมันจะเป็นการบอกว่า Timer ได้นับเสร็จสิ้นแล้วนะครับ แล้วก็ ที อาร์ บิตอยู่ในรูปเลยนะครับ ตามรูปตรงตำแหน่งนั้นนะครับ อาจจะเหมือนกับ Timer ในโหมด หนึ่ง ก็อธิบายแทนในส่วนของ Timer โหมด ศูนย์ ได้นะครับ แล้วก็ แอล อี ดี หนึ่ง นี้ก็เป็นการแสดงผลของการทำงานของ Timer นะครับ ที่เราได้โปรแกรมไว้ในคลิปที่ หก นะครับ ปุ่มพวกนี้ก็ปุ่ม ที อาร์ ก็เป็นการแบบเอ้ยป้อนคำสั่งให้แบบ Timer หยุดการนับนะครับ อันนี้ก็เป็นปุ่มเริ่มการทำงาน อันนี้ก็เป็น Reset นะครับ ตรงนี้ก็เป็น clock นาฬิกาเข้าขาเข้านะครับเข้าๆก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของมันเลย กดเริ่มเลยนะครับ จะนับไปเรื่อยๆนะ จะสังเกตได้ว่าบิต ดี สี่ นะครับ แล้วก็ตรงนี้บิต ดี แปด ส่วน สาม บิตนี้ไม่ใช้งานนะครับ จะสังเกตว่า สาม บิตที่ไม่ได้ใช้งานก็ไม่มีผลอะไรนะครับ มันก็จะนับข้ามไป อันนี้ปุ๊บแล้วมันก็มานับตรงนี้ เดี๋ยวผมทำให้กระจ่างชัดได้มากขึ้นนะครับ อันนี้ผมได้ทำการกลับ แอล อี ดี นะครับ เพื่อไม่ให้มันทำงานนะ เพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นภาพในการทำงานของ timer มากขึ้นนะ เห็นไหมมันก็ค่อยนับมานะครับ เดี๋ยวค่อยๆสังเกตนะครับสามบิตนี้ไม่ใช้งานนะ เดี๋ยวลองสังเกตดีห้ามันบิตบิตนี้เป็นศูนย์เมื่อไหร่ บิตนี้จะกลายเป็นศูนย์เท่านั้น เห็นไหมครับสามบิตนี้ไม่เกี่ยวข้องนะครับ ผมแค่กลับปิดการทำงานของมันนะ อย่างงนะ <laughs> นี่สังเกตดูดีๆนะ เป็นศูนย์ปุ๊บ อันนี้ก็จะกลายเป็นหนึ่งมันจะแบบนับตัวทดไปเรื่อยๆ เพราะมันจะนับข้ามไปสามบิตตัวนี้ไป โอเคใช่ไหมเข้าใจไหมครับ ทั้งหมดที่บิตที่ใช้ก็จะเป็น สิบสาม บิตนะครับ นับดูได้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสามนะครับ ก็นับวนไปอย่างนี้ อันนี้แค่ปิดการทำงานของมันนะครับ มันจะเป็นค่าอะไรก็ได้ตามที่เรากำหนดนะครับใน ที เอช กับ ที แอล นะครับ ค่าเริ่มต้นของมัน ค่าเริ่มต้นเรากำหนดให้ ที เอช เป็น ศูนย์ ศูนย์ หรือ ที แอล เป็น ศูนย์ ศูนย์ ก็ได้ หรือ ที เอช เป็น ศูนย์ ศูนย์ หรือ ที แอล เป็น อี ศูนย์ ก็ได้นะครับ อี ศูนย์ ก็จะตรงนี้ก็จะกลายเป็น หนึ่ง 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 ทั้งหมดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวกลับคืนไปที่เดิมนะครับ เพื่อให้มันเปิดการทำงานของมัน พอเข้าใจแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นการทำงานของ timer ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมขอเร่งเร่งให้มันแบบเร็วขึ้นนะครับ เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมเห็นภาพเห็นดูสังเกต แอล อี ดี หนึ่ง ให้ดีนะครับ ตอนแรกตอนนี้มันดับอยู่นะครับ เห็นไหมครับ พอ timer มันทำงานครบแล้วมันก็สั่งการให้ timer มันติด เดี๋ยวค่อยคอยดูต่ออีกต่อไปนะครับ แล้ว ที อาร์ บิตนี้ก็หมายถึงแบบแสดงว่าไอ้ตรง input ของ AND gate นั้นเป็นหนึ่งนะครับ เพื่อเปิดการทำงานของ timer นะครับ มันจะเป็นการบอกว่านี่คือกำลังเปิดการทำงานของ timer อยู่นะ ให้ timer มันนับต่อไปเรื่อยๆนะครับ ตามสัญญาณนาฬิกาขาเข้านะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้มันดับแล้วอันนี้เป็นหนึ่งเมื่อกี้ ที เอฟ เป็นหนึ่งแล้วตรงนี้เป็นศูนย์ ศูนย์กันหมดเลย เพราะว่ามันได้ค่าเกินของมันแล้ว แล้วเราก็ทำการเคลียร์ ที เอฟ ตรงนี้ให้เป็นศูนย์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สั่งให้มัน แอล อี ดี นั้นจากติดเป็นดับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกดปุ่มตรงนี้เพื่อหยุดการทำงานของ timer ครับ เห็นไหมไอ้ตรง AND gate ขาเข้าตามรูปเลยครับ มันก็จะกลายเป็นศูนย์เพราะว่าถ้ามันเป็นศูนย์มันก็จะหยุดการนับของ timer ครับ ตามตารางของ AND gate เลยครับ แสดงในรูปแล้วมันเปิดการทำงานของมันอีกทีนะครับ เห็นไหมคล้ายๆกับการทำงานของ timer โหมดหนึ่งนะแต่ต่างกันตรงที่บิต ที เอช กับ ที แอล ใช้แค่รวมกันนะสิบสาม บิตนะครับ แต่ timer โหมดหนึ่งจะใช้ สิบหก บิตเลยนะครับ เห็นไหมกลับไปเรื่อยๆ มันเป็นเหมือนแบบมันใช้แทนการหน่วงเวลาโดยใช้ซอฟต์แวร์นะครับ เราจะใช้ timer ในการหน่วงเวลา หรือว่าตั้งตั้งเวลาให้มันทำงานอะไรสักอย่างก็ได้นะ เอาละครับ คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบก็กดไลค์นะครับ ใช่ก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ หากท่านผู้ชมท่านใดมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ใต้ล่างเลยนะครับ เพราะว่านี่ในคลิปนี้ก็จะอธิบายการทำงานของ timer โหมดศูนย์ครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ